โอ้โห สวยมาก สวยจริงๆมีปลาหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าสวย ลองไปสิ อืมขึ้นน้ำด้วย โอ้ยเรียบร้อยใสสวย ใสสวย ใสสวยเลยนะครับ ใสสวยดูดิ สภาพหมายครับอย่างที่เห็นเลย ท้องนานะครับ ก็มีตัวนะครับผม ก็นะครับ มาเปิด ขี่รถเล่นนะครับเปิดหมายท้องนานะครับ แบบนี้ก็น่าจะมีตัวนะครับเพราะว่านะ ข้างๆมีคลองหลอดอยู่ครับข้างบ่อเขาด้วย นี่ครับ อ้วนตาบ ไม่ถึงก็ผอมแต่ว่าอ้วนอยู่นะครับดูท้อง โอเคครับผม รู้เรื่องครับผม ตีไม่กี่ไม้โดนเลยหมายแบบนี้ เวลาตีก็ยกสายนะครับเพราะว่าน้ำมันน้ำมันเสียนะจับสายก็สายจะ พังไว สึกไว แล้วก็เราจะเสียตังค์ไว พยายามถนอมสายยกสายขึ้นสูงครับให้สายหน้ามันแตะน้ำนิดเดียวพอ โอเคผมฝากเม่นแคะด้วย หมายเด็ดเจ็ดย่านน้ำ สุดยอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดันน้ำ ที่เดิมเลยเนี่ย โดน ตีไปตีมากัดอีกแล้ว โอ้ยมีทอมีโปมีทอมีตัวนะครับอุ้ยวนตามเลย ตีไปตีมามีกัดนะครับ มาอีกแล้ว แรปเตอร์ครับผม เค้น เค้นเค้นเอานี่ครับ เห็นป่ะปลาบางทีมันออกมากัดเรื่อยๆนะปลามันอยู่ตาม นะครับใต้ตามซังข้าวนะครับที่เขาเกี่ยวไปแล้วเนี่ย เขาออกมากัดอีกนะครับ อีกหนึ่งแต้ม อีกหนึ่งตัวนะครับหมายมันจะดำๆหน่อยน้ำดำบางที เราตีรอบแรกก็อาจจะเงียบครับต้องขยันตีแบบ ตีย้ำๆหน่อยตีไปตีมานี่อ้วนตาบเลยโอ้โห อ้วนเลยนะครับดูดิ ปลาลูกหมู กัดเป็นแรปเตอร์สีฟ้าครับผมนี่ เต็มปากเต็มคำครับผม โอเคครับผมฝากด้วยแรปเตอร์ครับผม บานาใช้งานได้ครับผม ใช้งานได้ดีเลยแหละ เหยื่อตัวน้อยๆใบเคาะครับ นี่ครับ เรียกปลา ให้มันมากัดครับผม โอเค ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสุดยอด กล้องค้าง หืม ปลาอะไรเนี่ย อุ้ยโอ้โห ใหญ่ จอตีนะครับ ให้สวยเลย ก็จอดแบบไม่ต้อง ผมตีลองเช็คหมายดูก็ได้เรื่องเลยนะครับ ใสสวยแล้วแบบเป็นแรปเตอร์ครับผมเห็นมันขึ้นน้ำด้วย เห็นมันขึ้นน้ำอยู่ตรงนี้มันมีช่องน้ำไหลนะครับมีท่อลอดอยู่ ปลาจะขึ้นมาจากคลองนะครับนี่ แรปเตอร์ครับผม สายหยอดไม่ไม่มีพลาด ก็ตรงไหนหน้าตีก็ผมก็จะหยอดตีแบบแบบนี้ครับมันจะได้ตัวครับผม นี่ เต็มปากเลยโอเคครับผมแรปเตอร์ฝากด้วยครับผม สุดยอด นี่ท่อลอดข้ามนะครับปลามันเข้ามาได้ ปั๊บ สองโลครึ่ง ไหนล่ะปลา เนี่ยท่อลอดปลามันข้ามมาฝั่งนี้ได้ เรียบร้อย กัดอยู่อยู่แล้ว อยู่ อยู่ เรียบร้อย ปาล์มข้ามมาได้ หมายแตกเลย อึ๊บ โอ้โห เรียบร้อยสิครับ หมายเดียวรู้เรื่อง เม่นยางแคะครับผม อ่า โอ้เมาแดด แดดแรงครับผม น้ำมืดตามัว หายจะเป็นลม เต็มเบ้าเลยนี่ครับ ก็เป็นปลาช่อน คลองนั่นแหละมันขึ้นมาจากท้องนามันขึ้นมาท้องนานะครับ มันมีท่อลอดครับแบบนี้ก็นะครับ ลองใครที่หาหมายนะครับผมแนะนำนะครับ พื้นที่ติดคลองติดอะไรเงี้ยก็ลองไปดูครับถ้าฝนตกเยอะก็ น้ำมันจะขึ้นนะครับเข้าไปลองดูได้ ก็ครับอันนี้ผมก็ขับรถไปมาครับก็ครับได้ตัวครับผม เม่นยางแคะครับผมนะครับ ปราบปลานาปราบปลาเขี้ยวปราบปลาระแวงได้ดีมาก ลองดูครับผม โอ้ยโดนเบ้าตาแล้ว ขอปลดก่อน อืม โอเคผมฝากไว้ด้วยเม่นยางแคะ มันเข้าเบ้าตา สุดยอดครับผม